หวีผมให้ลูกสาว ดูผมยาวมากหนาด้วย หนาด้วยแล้วมันไม่ได้หวีง่ายๆ เพราะฉะนั้นต้องเอาสเปรย์ฉีดให้นางเนี่ยสเปรย์มันจะหวีง่ายๆฉีดฉีดเยอะด้วยมันไม่ถึงผมเลยอ่ะ เพราะผมเขาหนาเว้ย อืม อืมสเปรย์ฉีด ผมให้แล้วปล่อยให้สเปรย์มันซึมแป๊บหนึ่ง มาดูมุมสว่าง ผมสุดยอด อ่ะลองสตัวหน่อย ว่าหวีขนาดไหน เออสตัว อือหือผมนางยาวขนาดนี้ทั้งยาวทั้งหนาเลย โอ้โห ผมยาว และผมนี่หนาปึกเลยนะ ตัดออกประมาณตั้งแต่นางเกิดนะอ่ะจำได้ว่าตัดประมาณ สามรอบ
ไม่
แล้วทีนี้ คราวนี้ไม่ได้ตัด มันก็เลยยาว เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าเวลาหวีเสร็จแล้วมันยาวถึงขนาดไหน นะเดี๋ยวดูอีกทีดูที่โอ้โหผม ทั้งหนาทั้งยาวนะ ปีนี้ไม่ได้ตัดยาวอย่างเยอะเลย มาแล้วทำไมนางจ่อยผมเอาไปกินหมด <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันตอนหวีเนี่ยเป็นยังไง ผมสลวยสวยงาม ดู ดูความยาวนะ โอ้โหดูความยาว คุณแม่หวีให้ ใช้สเปรย์ฉีดแล้วก็หวีไม่งั้นเอาไม่อยู่ ความหนา ความหนาของผม เราต้องใช้คนหวี กลิ่นนี้ กลิ่นสุดยอดนะ เด็กอะไร ผมยาวผมหนา โอ้โหแม่ย่ายืนเฉยๆหนา มาก
Everything obvious. I clear.
ยาวขนาดไหนถึงดากถึงก้น ถึงดากถึงก้นเลยเนี่ย ยาวไม่พอหนาอีกต่างหาก อ่ะหันหน้ามา หันหน้าไปทางกล้อง ผมสาวไหม
Ba D
หวีเองไม่ไหวแม่ต้องช่วยหวีผมมันยาว หวีเองไม่ไหวแม่ต้องช่วยหวี
Mamma, du är torr här.
ใจเย็น
<laughs>
อืมเห็นไหมยาวขนาดไหนเลยอุ้ยถึงเอวเลยเอวมาอีกผมยาวไม่พอหนาอีกต่างหาก หนา อืม เดี๋ยวหน้าตาน่ารัก หน้าตาน่ากลัว